สวัสดีครับผม กินเข่าท่งฟาร์มสิมานำเสนอเมนูป่นเห็ดตะไคร้ครับมื้อนี้ เบื้องต้นเฮาก็มาย่างเห็ดตะไคร้นะครับ ให้สุกแบบหอมๆ นะครับ <coughs> ครับด้านหนึ่งแล้ว อีกจักหน่อยก็สุกแล้ว เอามาเฮาก็มาตำพริกกับหอมแดง ให้ละเอียดหยาบๆ <laughs> ละเอียดหยาบๆ เอาตามที่พอใจครับ เสร็จเรียบร้อยเฮาก็เติมเห็ดตะไคร้ที่ปิ้งสุกเรียบร้อยลงไป ตำโขลกให้เข้ากันให้ละเอียดอีกรอบหนึ่ง ง่ายๆครับ บ่ต้องคิดหลาย เอาละเอียดตามที่พอใจ สำหรับจ้ำแนบได้ง่ายๆ แล้วก็มาปรุงรสกันครับ ขาดบ่ได้ปลาซู ตามสบายเลย ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุก พอประมาณ เดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วเราก็โขลกโคเล่ให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ แค่นี้แหละครับ ง่ายๆ เมนูบ้านๆ ป่นเห็ดไข่แซ่บๆ นี่ครับ หน้าตาออกมา สุดยอดอยู่กับหั้น พร้อมเสิร์ฟกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ดึงหูก็บ่ออกครับงานนี้ แซ่บหลาย สุดยอดเมนูอาหารตามฤดูกาล ป่นเห็ดไข่